โหนี่มีไมค์จ่อด้วย แต่ว่าราคาก็จะไม่ใช่แบบ ไม่หายแล้ว
น้ำตาไหลซึมถูกเขาลืมเสียแล้วเนาะเรา แอบยืนข้างเสาซบหน้าเรา ร้องไห้ เห็นภาพบาดตาปวดอุราปวดใจ ผู้ชายใช่ใครนั้นเจ้านายเราเอง น้ำตาไหลนองหนุ่มช่างทองทนทุกรา เศร้าใจหนักหนาร้องจนตา บวมเป่ง แม่สาวใส่งอบไม่นึกว่าชอบรถเก๋งเปิดแอร์ฟังเพลงโดยไม่เกรงใจกัน
โหนี่มีไมค์จ่อด้วย
ซอกคอที่ขาวของเจ้าก็มีสร้อยใส่แหวนเพชรวงใหญ่ที่นิ้วนาง
ต้องรอเวลาแห้งนิดนึง
เธอนั้นเลดเพชรเลดทองที่ข้อมือน้องนวลจันทร์ราคาเฉียดล้านขั้นมหาเศรษฐี
รอเวลาแห้งแล้วเราเก็บเราก็เก็บ
บุญเอ๋ยบุญตาวาสนาของนวลละออง ได้เท่าแก่ทองเลยเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่ ที่แค่ช่างทองลืมเถิดน้องคนดีปล่อยพี่คนนี้เศร้าโศกา ดูล
ก็อยู่ที่นี่ก็สบายดีครับ ก็ มีความสุขดีครับ ก็หาเงินกินไปวันๆครับ ถึงไม่หล่อแต่ก็มีเงินใช้อะครับ
ที่นี่ที่ไหนฮะแนะนำหรือว่า
ปราณบุรีครับ ปราณบุรี ตลาดปราณบุรีนะครับ
อืม
ปราณบุรี ตลาดปราณบุรี เป็นตลาดเปิดใหม่ ผมก็เป็นลูกทีมครับ
อันนี้เปิด
ลูกลูกทีมก็
เปิดวันไหนฮะ
เปิดทุกทุกวันเสาร์ครับ เดี๋ยวว่าจะมีวันอาทิตย์ อีกวันหนึ่งนะครับ
เพิ่มอ่ะ
เพิ่ม
กี่โมงฮะ
เวลานะครับก็ตั้งแต่สี่โมง
ถึง
สี่โมงเย็นนะครับ ถึงประมาณสามทุ่ม
อืม ถ้า แล้ววันธรรมดาทำอะไร
วันธรรมดาก็จะไปมีตลาดอยู่ที่ Market Village ครับ หัวหินครับ
อืม
แต่ว่าราคาก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ คือเป็นราคาฝรั่ง ลูกค้าก็จะเป็นแบบฝรั่งมานั่งวาด
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ถ้าใครว่าง
ใครว่างก็มาเที่ยวได้
หรือติดต่อเบอร์
ติดต่อเบอร์โทร เออ เบอร์โทรจำไม่ได้ครับ
แล้ว ออฟฟิศอยู่ไหนอะออฟฟิศสำนักงาน
อัน ออฟฟิศอยู่ ทางเอ่อ ข้ามทางรถไฟไปก็จะเป็นเนี่ยครับ
รถไฟดอนเมืองอะนะ
<laughs> ไม่ใช่
รถไฟที่ไหน พูดให้ละเอียดหน่อยครับ ข้ามทาง
ออฟฟิศก็มันจะเป็นสามแยกครับ
ครับ
สามแยก ไปปาเอ่อไปถ้ำพญานครก็ได้
อืม
หรือว่าจะไปปากน้ำปานก็ได้ครับ
อืม
อ่าสตูดิโอสังกะสีครับ
ซีโร่สังกะสี
Yes เอออย่าลืมมาให้จุบดูนะ
ฝากถึงพี่น้องไงบ้างครับ
อ่ารักทุกคนครับ
อะไรนะ
รักทุกคนเลย
ถ้าว่าง
ถ้าว่างก็มาเที่ยวที่นี่ได้
ยัง คือยังรักพี่น้อง
ยังรักพี่น้องเหมือนเดิม
ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องมาห่วงครับ สบายสบายชิว
สบายดีนะ ยังสบายดีอยู่นะครับ
ๆสบายดีครับ
เบอร์โทร ศูนย์แปด
ศูนย์เก้าหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวฟองขึ้นเลยสองหกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งแปด โทรมาได้
ไม่หายนะเบอร์นี้
ไม่หายแล้ว
ไม่ต้องรอหรอก
แป๊บเดียว
เดี๋ยวไม่ได้วาดต่ออีกอะ
อยู่นิ่งนะลูกนะ มามองตา มองตาคนหล่อลูก
อืม มาแล้วก็ยิ้ม ได้วาดออกมาแล้ว